อย่าลืมนะคะว่า New ที วี ให้โชคลุ้นรับ iPhone จาก New ที วี ทุกวันร้อยวันร้อยเครื่องค่ะ เราเริ่มตั้งแต่ สิบหก มีนาคมไปเรื่อยไปร้อยวันจนถึง ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้นะคะ ติดตามชมรายการที่สถานี New ที วี แล้วชอบรายการไหนส่ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ชื่อรายการนั้นๆ แล้วก็วงเล็บว่า New ที วี ค่ะ มาที่ สี่แปดสอง ห้าหนึ่งหนึ่งแปด พิมพ์ชื่อรายการที่คุณชอบวงเล็บว่า New ที วี นะคะ แล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่แปดสอง ห้าหนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งข้อความรับหนึ่งสิทธิ์ร่วมลุ้น iPhone หก วันละเครื่อง แล้วก็ยังมีตุ๊กตา New Boys กับเสื้อยืด New ที วี อีกค่ะ ร่วมสนุกได้ทุกวันตลอดทั้งวันนะคะ สิบหก มีนาถึง ยี่สิบสาม มิถุนายนค่ะ ร่วมสนุกได้ทั้งวันตลอดทั้งวันค่ะ จับฉลากทุกวันตอนเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีประกาศผลรางวัลท่านผู้โชคดีในรายการหมายข่าว New ที วี และข่าวค่ำ New ที วี ค่ะ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท นิวทีวี ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ค่ะ และช่วงนี้กลับจาก New ที วี ให้โชคมาถึงเรื่องที่เราจะต้องคำนึงครุ่นคิดกันแล้วล่ะค่ะ อนาคตของธนาคารอิสลามค่ะ วิกฤตธนาคารอิสลามนั้นมีมาเป็นเวลายาวนานแล้วสะสมค่ะหนี้เสียของธนาคารอิสลามมีมากกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท ลูกหนี้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดสินเชื่อทั้งหมดนั้น ปรากฏว่าเป็นหนี้ที่ดูแล้วน่าวิตกกังวลมาก เบื้องลึกเบื้องหลังภายในเกิดปัญหาอะไรในธนาคารอิสลาม แล้วธนาคารแห่งนี้จะมีความสุ่มเสี่ยงที่จะยืนต่อไปมากน้อยแค่ไหน รัฐบาลคอสชล่ะจะกู้ระเบิดเวลาของธนาคารอิสลามได้อย่างไร หมายข่าวเจาะคืนนี้สันติสุขมรงศรีค่ะ
ธนาคารอิสลามที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับเบื้องลึกภายในมีปัญหาใหญ่ที่ต้องเร่งแก้ไขนั่นก็คือหนี้ เอ็น พี แอล หรือสินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้มูลค่ากว่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท นี่เป็นเหมือนระเบิดเวลาลูกใหญ่ให้รัฐบาลปัจจุบันต้องเร่งเข้าไปเก็บกู้ ปัญหาหนี้เสียในธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยปรากฏข่าวออกสู่สาธารณะตั้งแต่ในยุครัฐบาลที่ผ่านมาย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พนักงานธนาคารนับร้อยคนได้รวมตัวแต่งชุดดำประท้วงการบริหารของธนาคารในยุคของนายธานินทร์อังสุวรังสีโดยระบุว่าเป็นยุคที่ธนาคารตกต่ำอย่างที่สุดเกิดผลขาดทุนสะสมจำนวนมากหนี้เสียมโหฬารโดยเปิดเผยว่าหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ของธนาคารได้เพิ่มขึ้นจาก สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นมากกว่า สามหมื่นแปดพัน ล้านบาทในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารและให้สอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการบริหารที่อาจทำให้ธนาคารได้รับความเสียหายหลายกรณีนายธานินลาออกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนหลังจากนั้นไม่กี่วันรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็ให้ไปเป็นบอร์ดสถาบันการเงินของรัฐอีกแห่งหนึ่งการแก้ไขปัญหาในยุคนั้นไม่มีความก้าวหน้าซ้ำยังดูเหมือนว่ามีการล้วงลูกที่ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการแก้ปัญหาด้วยซ้ำเห็นได้จากการลาออกของนายธงรบด่านอำไพที่เข้ามารักษาการผู้จัดการต่อจากนายธานินแต่ก็อยู่ได้เพียงสามเดือนต้องลาออกไปในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยระบุว่ามีปัญหาภายในธนาคารโดยเฉพาะการถูกแทรกแซงการทำงานนายธงรบเปิดเผยว่ารัฐมนตรีสั่งด้วยวาจาว่าไม่ต้องทำให้ธนาคารนี้เป็นธนาคารอิสลามไม่ต้องปรึกษาที่ปรึกษาด้านศาสนาทุกเรื่องก็ได้หากปรึกษาแล้วมีปัญหาก็ให้ทำผิดหลักศาสนาได้
แล้วถ้าเกิดจะกำกับให้ธนาคารแห่งนี้เนี่ยไม่เป็นไปตามหลักศาสนาอิสลามถือว่ากำกับผิดกฎหมายนะครับธนาคารเราเนี่ยก็ยังมีที่ปรึกษา ซึ่งรัฐมนตรีเนี่ยส่งเข้ามานะครับมากินเงินเดือน แล้วยังมีการกำชับว่าถ้าสินเชื่อไม่ผ่านความเห็นชอบ จากที่ปรึกษาท่านเนี้ย คนเดียวเนี่ยนะครับ ไม่ให้ปล่อยสินเชื่อสักรายเดียวเราไม่ได้ถึงจุดต่ำสุดเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่เราถึงจุดต่ำสุดเมื่อมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งเกิดจาก การบริหารจัดการ ของกรรมการผู้จัดการซึ่งรัฐมนตรี ส่งมากำกับ และทำให้ธนาคารเสียหายมากที่สุด ตกต่ำมากที่สุดรัฐมนตรีรู้ไหม ถ้ารัฐมนตรีรู้เนี่ยทำไมไม่จัดการดำเนินการ การตั้งกรรมการสอบสวนตามข้อร้องเรียน เก้าข้อของพนักงาน หนึ่งพันสี่ร้อย คนที่ขับไล่กรรมการผู้จัดการคนเดิม รัฐมนตรีบอกให้ระงับการสอบสวน
ธนาคารอิสลามจึงเสมือนเป็นคนป่วยที่ถูกโรคแทรกซ้อนแล้วยังถูกเมินเฉยจากหมอทำให้ไม่ได้รับการแก้ไขเยียวยาอย่างจริงจังทันท่วงทีเมื่อรัฐบาลชุดปัจจุบันเข้ามารับหน้าที่พยายามเร่งให้มีการดำเนินการปฏิรูปและฟื้นฟูกิจการของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยตามมติของคณะกรรมการนโยบายและกำกับดูแลรัฐวิสาหกิจหรือซุปเปอร์บอร์ดแต่สถานการณ์ยังน่าวิตกสถานะทางการเงินของ ไอแบงก์ ณ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ธนาคารมียอดหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้กว่า สี่หมื่นสองพัน ล้านบาทหรือคิดเป็น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อรวมเมื่อถึงสิ้นปีหนี้เสียก็ขยับขึ้นไปอีกเกือบถึง ห้าหมื่น ล้านบาท
ลูกค้าที่เป็นพี่น้องชาวมุสลิมสินเชื่อทั้งหมดจาก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านโดยประมาณ มีเพียง แปดพันสี่ร้อย ล้านที่เป็นลูกค้าพี่น้องชาวมุสลิม มี หนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อย ล้านโดยประมาณ นะครับ เป็นลูกค้าที่ไม่ใช่พี่น้องชาวมุสลิมและตรงนี้มีทำภาระของเราก็คือ non-performing finance ถึง สี่พัน สี่หมื่นห้าพัน ล้านนะครับจริงๆแล้ว หนี้ที่มีปัญหาเป็น เอ็น พี แอล ของพี่น้องชาวมุสลิมทั้งแบงค์เนี่ยมีประมาณ สองพันสามร้อยหกสิบหก ล้านเนี่ย
แหล่งข่าวรายงานว่าช่วงสองเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีลูกหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ตกชั้นเพิ่มอีกกว่า เจ็ดพัน ล้านบาท นั่นทำให้ยอดหนี้ เอ็น พี แอล ณ สิ้นเดือนกุมภาพันธ์อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท หรือคิดเป็นกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อรวม โดยที่หนี้เสียเกือบทั้งหมดมิใช่ลูกค้าที่เป็นมุสลิม
ผมถามว่าใครทำ ตอบก่อนใครทำ หนี้เสียใครทำ ใครทำนะอะไรลูกค้าอ่ะลูกค้าใช่ลูกค้าใครเป็นคนบริหาร ธนาคาร แล้วใครเป็นเจ้าของธนาคาร อ่าแล้วแล้วจะมาไล่ผมทำไมผมกำลังแก้ท่านอยู่ เออเนี่ยต้องไปทำหนี้ใหม่ทำรายรับรายจ่ายใหม่งบดุลใหม่ปรับย้ายตั้งคณะกรรมตั้งกรรมการใหม่ เอาคนมาบริหารใหม่ นะหาทุนมาเพิ่มแล้วที่ผ่านมารัฐวิสาหกิจเหล่านี้มันเป็นเจ้ามันเป็นรัฐใช่ไหมในเมื่อเป็นหน่วยงานของรัฐเนี่ยหน้าที่ของท่านคือแก้ปัญหาเอาเงินมาแก้ปัญหาแต่ที่ผ่านมาเอาเงินเหล่านี้ไปกู้ปกติ มันใช่ไหมเล่า แล้วมันหนี้เสียไหม ผมไม่ยุบหรอกยังไม่ยุบผมไม่เคยมีความคิดยุบตอนนี้ผมเพียงแต่แก้ไขปัญหาให้ได้แล้ว อิสลามผมก็คิดถึงพี่น้องอิสลามทำยังไงให้จะเกิดผลประโยชน์กับเขาโดยตรงให้ได้ไม่ใช่ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น
สถานการณ์ในวันนี้ยังหนักอึ้ง หากยังมีหนี้เสียเพิ่มขึ้นอีก จนทะลุขึ้นไปถึง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อรวมเมื่อไหร่ จะเป็นระดับที่ยากเกินเยียวยา ล่าสุด นายวิสุทธิ์ศรีสุพรรณ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะกำกับดูแลธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่าจะเชิญนายชัยวัฒน์อุทัยวัน ประธานคณะกรรมการไอแบงก์มาหารือ เพื่อหามาตรการเร่งด่วนในการฟื้นฟูฐานะธนาคาร เนื่องจากตอนนี้ธนาคารประสบปัญหาลูกหนี้ตกชั้น เป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้อย่างรวดเร็ว รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังระบุด้วยว่าที่ผ่านมาผู้บริหารธนาคารเร่งแก้ไขในสี่เรื่อง อันดับแรก การแก้ไขหนี้เสียของธนาคารให้ลดลง แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จ จะต้องหารือกันว่าสาเหตุเกิดจากอะไรและจะปรับวิธีการใหม่อย่างไร เพื่อช่วยให้การแก้ไขปัญหาดังกล่าวรุล่วงโดยเร็ว เรื่องที่สอง จะต้องเร่งลดรายจ่ายของธนาคาร เช่น การปิดสาขาที่ไม่จำเป็นและไม่คุ้มทุน เรื่องที่สาม คือการเร่งหารายได้เพิ่มให้กับธนาคาร และเรื่องที่สี่ การพัฒนาระบบเทคโนโลยีของธนาคาร แต่ถึงวันนี้นอกเหนือไปจากการเร่งกอบกู้วิกฤตธนาคารอิสลามแล้วคำถามใหญ่ที่ยังไม่ปรากฏคำตอบคือจะมีการดำเนินการเอาผิดกับนักการเมืองและผู้เกี่ยวข้องที่ทำให้เกิดความเสียหายร้ายแรงหมักหมมไว้อย่างมโหฬารนี้อย่างไร ปัญหาหนี้เสียของธนาคารอิสลามเป็นปัญหาที่สั่งสมหมักหมมมาก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อรัฐบาลนี้เข้ามาก็มีภาระที่ต้องมาเก็บกู้ระเบิดเวลาลูกนี้ ในการสืบสวนในการสอบสวนหากพบว่ามีการกระทำให้เกิดความเสียหายต่อรัฐ ก็ควรที่จะต้องมีการดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องอย่างตรงไปตรงมาด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องรีบทำก่อนที่ระเบิดเวลาลูกนี้จะทำงาน